นำเสนอโดย Man City Fan Thailand ไม่ใช่เรื่องยาก แชมป์สี่ปีซ้อนมันคงจะเกิดขึ้นแน่นอน ประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษบอกว่ายังไม่เคยมีทีมไหนได้แชมป์ลีก สี่ ปีติดต่อกันมาก่อน นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ที่ฟุตบอลลีกฤดูกาลแรกเกิดขึ้นมาจนถึงวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีไม่เคยมีใครทำได้ แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งหนึ่งพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยอัตราจ่ายต่ำยังน่าตกใจ บริษัทรับพนันถูกกฎหมายมองโอกาสคว้าแชมป์ของทีมทัพเรือใบสีฟ้าในช่วงก่อนปิดตลาดไว้ที่เอาเงิน สิบเอ็ด บาทไปแลก แปด บาทจ่ายต่ำกว่าทุนทั้งๆที่เกมแรกยังไม่ได้เริ่มฟาดแข่งกันด้วยซ้ำเต็งสองคืออาร์เซนอลอัตราการจ่าย ห้า ต่อ เต็งสามลิเวอร์พูลอัตราการจ่าย สิบ ต่อ เต็งสี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สิบสาม ต่อ เต็งห้าเชลซีกับนิวคาสเซิล สิบหก ต่อหลุดจากนั้นก็เข้าข่ายมานอกสายตากันแล้วสเปอร์เป็นเต็งหกที่ หกสิบหก ต่อไบรตันเต็งเจ็ด หนึ่งร้อย ต่อ อัตราล่าสุดหลังผ่านไปสองนัดทั้งสองทีมลดเหลือ ห้าสิบ ต่อ ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหล่นมาที่ราคาจ่าย สามสิบห้า ต่อ แสดงให้เห็นถึงความไว้วางใจระดับสูงสุดที่บริษัทรับพนันถูกกฎหมายของเมืองนอกมีต่อทีมทัพเรือใบสีฟ้า ในเกมเปิดฤดูกาลที่เทิร์ฟมัวร์สนามเหย้าของเบอร์ลี่ทีมน้องใหม่ซิตี้บุกซ้อนบอลทีมไฟแรงที่มีฐานะเป็นแชมป์จากลีกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่แล้วด้วยผลงานพุ่งเข้าป้ายแบบม้วนเดียวจบเก็บได้ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง แต้มและยังได้รับการจับตามองว่าเป็นทีมที่แรงขึ้นมาอย่างน่าสนใจด้วยสไตล์การเล่นบอลบนพื้นของแวนซอมกอมปานีผลที่ออกมาซิตี้บุกถลุงนิ่มเท้า สามประตูต่อศูนย์ หนึ่งสัปดาห์ให้หลังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาเยือนเอติฮัดสเตเดียมทีมสาลิกาดงเพิ่งถล่มแอสตันวิลล่ามา ห้าประตูต่อหนึ่ง ทว่าซิตี้ก็ยังคุมเกมได้ยังหมดจดด้วยรูปเกมห่างกันพอตัวแม้จะเชือดด้วยสกอร์เพียงเล็กน้อยแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงเป็นแชมป์ที่ทุกทีมต้องโค่นให้ได้ ทีมเป๊ป กวาร์ดิโอลาครบเครื่องและเพียบพร้อมมากกว่าคู่แข่งรายอื่น การจะกระชากพวกเขาลงจากบัลลังก์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ การเจอกับโจทย์ที่สำคัญเควินเดอะบอยได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังต้องผ่าตัดพักยาวตั้งแต่เกมแรกไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับพวกเขามันไม่ใช่ครั้งแรกที่เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติเบลเยียมเจ็บจนช่วยทีมไม่ได้อยู่พักใหญ่แต่เรือใบสีฟ้าก็เอาตัวรอดได้ทุกครั้ง ถามว่าไม่มีเดอบรอยน์กระทบอะไรต่อทีมไหม ก็ต้องบอกว่ากระทบแน่นอน เพราะซิตี้จะขาดบอลคุณภาพจากเท้าของเขา โดยเฉพาะการผ่านบอลอย่างเด็ดขาดที่จะทำให้ทีมได้ประตู สถิติ ยี่สิบเก้า แอสซิสต์ในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้ว บ่งบอกถึงความยอดเยี่ยมตรงนี้ได้เป็นอย่างดี กระนั้นซิตี้ก็มีขนาดทีมคุณภาพนักเตะและมันสมองของผู้จัดการทีมที่จะหาวิธีทดแทนการขาดหายไปของใครสักคนได้เสมอ แม้กระทั่งคนคนนั้นเป็นหัวใจของทีม มองไปในทีมเวลานี้ต่อให้เสียดาวซัลโวมหาประลัยอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงไปต่อได้ด้วยคูเลียน อัลวาเรสที่รอวันจะจุดระเบิดจากโอกาสที่รออยู่ หรือกระทั่งเสียอัลวาเรสไปอีกคน เป๊ปก็จะหาวิธีปรับแก้ด้วยนักเตะคุณภาพและมันสมองคุณภาพให้ลงสนามไปเป็นผู้ชนะได้อยู่ดี นี่คือความน่ากลัวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมที่คว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และกวาดแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า จาก หก ฤดูกาลหลังสุด ขุมกำลังและวิธีการเล่นในสนามทำให้ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาขับเคลื่อนด้วยระบบเต็มรูปแบบพรสวรรค์ของนักเตะแต่ละคนเป็นเพียงรายละเอียดที่ประกอบกันเป็นภาพใหญ่ ความมหัศจรรย์ของใครคนใดคนหนึ่งเป็นเพียงองค์ประกอบไม่ใช่แกนสำคัญที่ถูกดึงออกไปเมื่อไหร่ก็จะเหี่ยวเฉา เมล็ดพันธุ์แห่งฟุตบอลที่งดงามและเปี่ยมประสิทธิภาพคือสิ่งที่เป๊ปโปรยไว้ทั่วเอติฮัดสเตเดียม มันจึงยังคงเป็นโจทย์ที่ยากอยู่เหมือนเดิมกับการโค่นแมนซิตี้ลงจากบัลลังก์ ฤดูกาลนี้มีอยู่สถิติหนึ่งที่ซิตี้มีลุ้นที่จะทำได้นั้นคือการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษ สี่ ฤดูกาลติดต่อกัน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยังไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีแล้วครับ นับตั้งแต่ลีกก่อตั้งขึ้นเมื่อฤดูกาล หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ยังไม่เคยมีทีมไหนได้แชมป์ สี่ ปีซ้อนเลย แชมป์สองสมัยติดเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา สาม สมัยติดนานๆครั้ง แต่ สี่ สมัยติดไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษ ก่อนหน้าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะทำได้อีกทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้ว มีเพียง สี่ ทีมเท่านั้นที่เคยได้แชมป์ลีกสูงสุด สาม สมัยติดต่อกัน นั่นก็คือฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก อาร์เซนอล ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ลิเวอร์พูล ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึงปี สองพัน และปี สองพัน ถึงปี สองพันหนึ่ง และอีกครั้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในฤดูกาล สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด และปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด รวมถึงปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า สี่ ทีม ห้า ครั้ง มีเพียงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ทำมันได้ สอง ครั้ง ทั้งหมดย่อมล้วนเกิดขึ้นในยุครุ่งเรืองของแต่ละทีม การคว้าแชมป์ลีกสูงสุด สาม ปีซ้อนไม่มีทางเป็นเรื่องบังเอิญ โชคดวงหรือเทพนิยายใดๆ หากคือฝีเท้าล้วนๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ ทั้งหมดต่างก็ทำไม่สำเร็จในฤดูกาลที่ สี่ ที่ตัวเองยังคงเป็นตัวเต็งอยู่เหนือคู่ต่อสู้ทีมอื่นๆ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เสียแชมป์ให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ตัวเองจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์ อาร์เซนอลเสียแชมป์ให้กับซันเดอร์แลนด์ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ทั้งยังรูดลงไปถึงอันดับ หก ลิเวอร์พูลเสียแชมป์ให้กับเอเวอร์ตันในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ที่ตัวเองจบด้วยตำแหน่งรองจ่าฝูง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียตำแหน่งให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลปี สองพันหนึ่ง ถึงปี สองพันสอง และหล่นไปเป็นอันดับ สาม ตามหลังลิเวอร์พูลอีกทีม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียแชมป์ให้กับเชลซีในฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ที่ตัวเองจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์ แมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมที่ ห้า ในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ สาม สมัยติดต่อกัน เป๊ปพาทีมเรือใบสีฟ้าถลิงบัลลังก์ยิ่งใหญ่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง และปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม พวกเขาเคยมีโอกาสทำมันได้มาแล้วเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ หลังจากได้แชมป์มา สอง ฤดูกาลติดต่อกันก่อนหน้านั้น แต่ก็พ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลที่พุ่งขึ้นมาถึงจุดสูงสุด ซิตี้เริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วก็ทำมันได้สำเร็จในที่สุด และฤดูกาลนี้พวกเขาเข้าสู่ภารกิจที่ยังไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน แชมป์ลีกสูงสุด สี่ ฤดูกาลติดต่อกัน กระนั้นประวัติศาสตร์ก็บอกกับเราว่ามันอาจไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะจะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีอยู่แล้วที่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลย ทั้งๆที่ฟุตบอลผ่านช่วงครองอำนาจของสโมสรอยู่ตลอดเวลา ถามว่าใครจะโค่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงได้ในฤดูกาลนี้ก็ยังดูไม่ออก แต่มันก็เหมือนกับที่เราดูไม่ออกจริงๆ ว่าจะมีใครมาหยุดลิเวอร์พูลของโจเฟเกนหรือใครจะหยุดทีมปีศาจแดงของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน อันนี้ว่ากันในยุคที่เราโตทันดูฟุตบอลอังกฤษ ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ช่วงทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กับอาร์เซนอลทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ก็คงเป็นความรู้สึกทำนองเดียวกัน ที่มองไม่เห็นว่าใครหรืออาจจะพอมองเห็นอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังเชื่อไม่ลงอยู่ดีว่าจะเอาชนะอำนาจเก่าลงได้ ฤดูกาลนี้เช่นกัน เราเห็นอาร์เซนอล เห็นเชลซี เห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล นิวคาสเซิล แต่มั่นใจกันแค่ไหนว่าพวกเขาสักทีมจะขึ้นไปถีบแมนเชสเตอร์ซิตี้หล่นจากบัลลังก์สำเร็จได้ มันก็จะเป็นอีกฤดูกาลหนึ่งที่แชมป์ผู้ยิ่งใหญ่จะต้องเผชิญหน้ากับสถิติอดีตที่เป็นอุปสรรค เราไม่ค่อยมั่นใจเลยว่าซิตี้จะทำไม่ได้ แต่ประวัติศาสตร์บอกกับเราว่าจงมีความเชื่ออย่างนั้นเถิด แน่นอนครับทุกอย่างย่อมต้องมีครั้งแรกการไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นเลยตลอดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปีนับตั้งแต่ยุคก่อตั้งฟุตบอลลีกไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีวันได้เห็นสิ่งนั้นหรือเรื่องนั้นเกิดขึ้น แชมป์สี่ปีซ้อนมันคงจะเกิดขึ้นแน่ๆอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่อาจจะอีกร้อยปีข้างหน้าหกสิบหกปีข้างหน้าสี่สิบเจ็ดปีข้างหน้ายี่สิบห้าปีข้างหน้าหรือบางทีมันอาจจะเป็นฤดูกาลนี้เลยก็ได้ทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ เรียกว่าปีนี้ก็คงเป็นอีกหนึ่งสถิติที่ทัพเรือใบสีฟ้าคิดจะทำลายอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปีที่ว่าไม่มีใครทำได้มาก่อนงั้นเรามารอดูกันว่าทัพเรือใบสีฟ้าปีนี้เราจะทำให้เห็นได้อย่างไร แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน